สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเรามาพบกับสูตรคำนวณใหม่เช่นกัน ในสูตรนี้ลอตเตอรี่ไทยครบสองตัวล่างใหม่ระยะยาว ซึ่งเราจะคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็ แปดห้า เราใช้ตำแหน่งหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่บวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งดังนี้อ่ะห้าบวกกับสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมาบวกห้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้าได้สามสิบแปดจึงใส่แปดไปก่อนเดินหน้าไป เก้า ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเดินหน้าไปสี่และห้าอันไหนที่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเราก็เดินเรียงไปเลยนะคะออกห้า สี่ สี่และแปด เก้า ห้า สี่ สี่และแปด เก้าอันนี้ก็คือแปดกับเก้านี่มาสองตัวล่างนะไม่ค่อยออกนะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวขีดไปเดี๋ยวคุณจะมองไม่เห็นแปดกับเก้านี่มาสองตัวล่างถัดมาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่ สี่ สี่ สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้าใส่เก้าเดินหน้าไปศูนย์และหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะคะเดินหน้าไปห้าแล้วก็หกออกอะไรเจ็ด เก้า เจ็ดและหก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ดและหก หนึ่งเรามาดูที่สองตัวล่างมีหกแล้วก็มีหนึ่งมาสิบหน่วยล่างของงวดถัดมาทีนี้นะหลักหน่วยบนคูณสี่ สี่ เก้า สี่ เก้า สาม หกหรือเปล่าหกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่เดินหน้าไปห้า หก หกบวกสามได้เก้าเดินหน้าไปศูนย์และหนึ่งอ่าออกอะไรศูนย์ หก สามและศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สามและศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้ามาสองตัวล่างถัดมาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง สิบสองมาบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดเดินหน้าไปแปดและเก้า เก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองเดินหน้าไปสองแล้วก็สามแล้วก็สี่นะคะออกเก้า สาม เก้า ห้าและสี่ สาม สาม เก้า ห้าและสี่ สาม สี่กับสามก็มาสองตัวล่างของงวดถัดมาอันนี้ก็พิจารณากันไปตามสมการนะคะต่อไปหลักหน่วยบนคูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบนะยี่สิบนะคะบวกกับเก้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามก็ได้สามสิบสอง สามสิบสองใส่สองก่อนเดินหน้าไปสามและสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดและเก้าคุณดูออกอะไรหก ศูนย์ สามและเจ็ด เก้า หก ศูนย์ สามและเจ็ด เก้า เจ็ด เก้ามาแผนกสองตัวล่างถัดมาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งเดินหน้าไปสองและสาม สามบวกสามได้หกเดินหน้าไปเจ็ดและแปดความจริงแล้วเนี่ยไอ้ช่วงเดือนเมษาดิฉันน้ำหนักขึ้นมากเลยนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะลดเยอะนะแต่แบบว่ามันก็ถือว่าลดเยอะเพราะว่า กินก็เท่าเดิม กินเยอะกว่ากินประมาณเดิมๆเนี่ยแหละ แต่ว่าไป พอเราได้ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยนะ ถอนหญ้าถางหญ้า ทำนู่นทำนั่นทำนี่มันก็ มันก็จะทำให้แบบว่าร่างกายมันเผาผลาญอะ และดิฉันเป็นคนที่แบบเหงื่อออกดีด้วยนะ มันก็เลยแบบว่า เออ รู้สึกมันซุบๆไปนิดนึงค่ะเนี่ยนี่รู้สึกเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หลักหน่วยบนคูณสี่ สี่หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดก็ได้สามสิบสี่ใช่ไหม สามสิบสี่ใส่สี่เดินหน้าไปห้าและหก หกบวกสามได้เก้าเดินหน้าไปศูนย์และหนึ่งนะคะ อ่า ถัดมาค่ะคุณผู้ชมออกอะไร ออกสี่แปดหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์นะสี่แปดหนึ่งและเก้าศูนย์มีเก้าและศูนย์มาติดกันเลยพี่กับน้อง อันนี้ก็มาพี่น้องเนี่ยเก้าศูนย์อันนี้ อันนี้เจ็ดกับแปดก็พี่น้อง อันนี้ศูนย์เก้าก็พี่น้อง อันนี้แปดเก้าก็พี่น้อง อ่ะถัดมา เรามาดู หลักอะไรสิบบนบวกหน่วยบนคูณสี่ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ข้ามมาบวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกกับศูนย์ก็เป็นสิบสองนั่นแหละใส่สองเดินหน้าไปสามและสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไปแปดและเก้าออกห้าเก้าแปดและเจ็ดเก้า ห้าเก้าแปดและเจ็ดเก้านะคะ มันจะไปลดได้ยังไงเนาะเดี๋ยวก็กินหมูกระทะเดี๋ยวก็กินชาบูเดี๋ยวก็กิน ทุเรียนนะคุณผู้ชม โอ้ชีวิตไม่รู้จะทำยังไงของแซ่บทั้งนั้นนะคะหลักหน่วยบนคูณสี่ สี่ แปด สามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้ห้าสิบใส่ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่ง สอง สองบวกสามก็ได้สี่เดินหน้าไปห้าและหกออกหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หกและหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หกและหนึ่ง เจ็ดนะ ทำไมทำไมไม่มีสองตัวล่าง สามสิบสองบวกเก้า เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้ห้าสิบใส่ศูนย์เดินหน้าไปหนึ่ง สอง สองบวกสามได้ห้านะคะ สองบวกสามได้สี่ว่างั้นนะคะ มา สองบวกสามได้ห้าเดินหน้าไปหกและเจ็ดนะ ออกหนึ่งเจ็ดก็มีหนึ่งกับเจ็ดนะ มาสองตัวล่างทีนี้เรามาดูงวดถัดไปก็คือวันที่สิบหกพฤษภาคมไม่ทราบว่าสูตรคำนวณนี้จะเดินหรือไม่นะหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่บวกหลักหน่วยล่างนะสี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้สามสิบสองใส่สองเดินหน้าไปสามและสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เดินหน้าไปแปดและเก้าอันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการสูตรคำนวณ อ่าลอตเตอรี่ไทยครบสองตัวล่างใหม่เป็นสูตรการทดสอบสูตรระยะยาวตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็แปด ห้านะไล่เรียงมาอันนี้ก็ ใช้หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนคูณสี่ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะชาร์จแบตก่อนนะคะ แบตเตอรี่หมดอีกแล้วท่านผู้ชมนะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้อะไรเท่าไหร่ ใส่มันจะเฉย